มิสทัส์อดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดชีบุรายครับมันจะโค้นิดพี่เราไปถ่ายทำวิดีโอก็คือต้นกระดูกพังง็ใส่ทกิศนาเราแล้ววันนี้เนี่ยพี่เราทำเยอะเลยตอนนี้พี่กูมะละกอด้วยเนาะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่กันเลยนะครับว่าอ่ามรกอนี้พันอะไรนะครับสวัสดีครับกิศนาสวัสดีครับกิศนาอันนี้มะละกอพันอะไรครับพันฮอลแลนด์พันฮอลแลนด์ทั้งสวนเลยเหรอทั้งสวนโอ้ครับแต่ทั้งหมดนี้กี่ประมาณกี่ไร่ครับอ๋อตรงนี้คณะเป็นต้นหรือเป็นไร่ครับ เป็นไรก็สองไร่กว่าสองไร่กว่าค,ครับประมาณกี่ต้นครับมะละกอไ,ไ,ไม่ได้นับใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยประมาณสองไร่กว่าแต่ะละมะละกอนี่เห็นเนี่ยนะดกทุกต้นเลยนะครับตอนนี้พี่เขาใช้พลิกด้วยเนาะเดี๋ยวมาถามพี่เขาว่าใช้มานานหรือยังพร้อมัาขนุนหรือเปล่าครับพี่ขีดนาครับพลิกที่ถือเนี่ยใช้กับมะละกอนี่นานหรือยังอ๋อก็ใช้พร้อมกับที่มาใช้ขนุนก็เทดมะกรามอะไรเพื่อให้ พอมาก่อนใ่ยผิวมันจะเป็นกากอะไรเงี้ยอ๋อก่อออก่อนที่ใช้พริกเนี่ยผิวมันจะไม่สวยผิวมันไม่สวยอ่าครับผิวมันจะเป็นกากแบบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยอืมครับจะดูนี่เกลี้ยงไหมตอนนี้มันผิวมันสวยมากผิวสวยนวลนะแล้วไม่ได้นวลแค่ลูกสองลูกแค่ต้นนี้นะมีนวลทุกต้นเลยนะครับทีนี้ถ้าแอบปรึกษาครับไอ้พริกเนี่ยใช้กับมะตะกอเนี่ยกี่วันกี่ครั้งก็ พร้อมเหมือนกับฉีดขนุนละกันสัก5วันอน๋อเท่ากับเดือนหนึ่งจะฉีดประมาณ2ครั้ง2ครั้งน้อง15วันฉีดกครั้งหนึ่ง,ใช,งใช้เยอะไหมครับก็10-14ต่อน้ำ 20, 20ลิตรอ๋อ10-14น้ำ20ลิตรนะครับแล้วมะละกอที่เห็นเนี่ยอายุของเขาเท่า,ทาไหร่ละประมาณกี่ปีแล้วนี่มะละกอตรงนี้น่าจะปีกว่าปีกว่าเนาะก่อนก่อนใช้กับหลังใช้คลิกเนี่ยต่างกันเยอะไหมครับ ก็ผิวผิวมันเปลี่ยนเปียพราะจากที่ว่าผิวมันจะเป็นอย่างเงี้โอ้อ๋อผิวไม่สวยแบบนี้ต้องกล้องซู zoom ได้ไหมอ๋อันนี้คือก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้เยอะจะเป็นแบบนั้นเป็นทั้งเทาเป็นขาวเยครับนี่เป็นก็ขาวผิวไม่สวยแล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้พอฉีด้มาผิวมันก็นวลอ๋อนี้ได้สองครั้งครั้งหนึ่งได้เยอะไหมครับสี่สี่กิโลครับก็สี่ห้าร้อยโลสี่ห้าร้อยโล มันมันดกมันมันดดกว่าก่อนใช้คลิกเยอะไหมไอเมื่อก่อนเนี้ยมันดกแบบนี้ไหมมันเยอะแบบนี้มันดกก็มันก็ดกนะแต่ว่ามันจะลูกมันจะไม่ต่อแต่อย่างเงี้ยลูกมันจะต่อกันขึ้นลูกต่อลูกมันจะต่อขึ้นเรื่อยๆอันนี้เรื่อยๆอ๋อเมื่อก่อนนี่มันจะมีลูกแล้วมันจะขาดท่วงเขาเรียกว่าขาดคอแต่มาตอนหลังนี่มาใช้ก็ลูกมันจะออกต่ออ๋ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต่อ <อ>ต่อไปเรื่อยๆ่เรื่อยคือมันไม่หมดอ่ะอ๋อใช้คลิกกันนะอ๋อ้าไม่ใช้เนี่ยก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าจะขาดช่วงขาดขาดช่วงอ่ะอ๋อเขาจะเรียกว่าม,ากาะ,มาะกอขาดคออ๋อมะกอขาดคอเราเป็นเป็นเป็นสว์ของขเกษตรกรเนาะอ,อ๋อเขาใช้คลิกแล้วมันจะต่อมันล้จะต่อจะมีลูกเล็กต่อต่อมารไปอืมครับถามความประทับใจของวิทยาาสนะพี่ใช้คลิกแล้วเนี่ยนะประทับใจตรงไหนบ้างกับกับคลิกใช้กับมะละกอคือชอบตรงที่ว่า มันอออแล้วมันอออให้เราเก็บเรื่อยไปคือมันไม่ได้หยุดเราก็อยากให้มาใช้สมแดงด้วยกันนะถ้าใครอยากได้มะละกอดกๆแล้วเก็บตลอดอย่างเงี้ยคือมาใช้สมแดงได้เลยครับปริศนาแล้วก็เจ้าของสถานที่ด้วยนะครับณนแห่งนี้ที่เลือกเฟื่อในการถ่ายทำผมสมเด็จตองพาวสโลแกนของสมแดงรู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับพี่สนาสวัสดีครับสวัสดีครับ